เอาเป็นยังไงบ้างอันว่ารถชน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มันต้องเปลี่ยนกระบะท้ายไหม
มันชนยังไงอ่ะ
มันหย่อมากว่ะ
ทำไมมันได้ชน โอ้ย สวัสดีค่ะ อะไรนะหนูจะทำอะไรอ๋อ2เซเว่น
น่าสนมาก
เอาอะไรไหม
เอาฟิลเตอร์
แก้ว
ไม่เอา
ลืมเอาแก้วมา
เอาใช้เขียวปั้นเลยเขาน้ำแม่สองแก้วก็บาท
ใช่เขียวปั่นเหรอคะ ไม่หวาน หวานน้อย ครับผม สวัสดีฝนตกค่ะขอให้ปลอดฝนฝนตกแล้วค่ะบ่ปลอดแล้วตอนนี้
มึงเล่นกับเจ้าก่อน
เอาแก้วใหญ่หรือแก้วเล็กคะ แก้วใหญ่ หวานน้อย สวัสดีค่ะเอาคือบ่เมน ทำไมไม่มีคนเมนเลยอ่ะ ฟ้าเหมือนขึ้นมุนแห้งเด้อ ช่วงเข้าไปเยอะก็ผีบิวน่ะมุนแห้ง
บอกแล้วอย่าไปอย่าไป เราโหดนะอยู่ในมืออยู่
น้องสกายหล่อน่ารักขึ้นแฮง
ครับ
ยิ้มเปื่อยเปื่อยไปเนี่ย กินหอยกับสีอดเอาพี่ขวัญมาเถอะจริงๆ คงลืมแล้วมั้งทางมาขอนแก่น
ลืมแล้ว กินข้าวนะครับทุกคน
น่ากินเขา อุ้ยอร่อยนะอันเนี้ย
เอื้อนเป็นรอบซื้อม้วนส้นพี่น้อง
ใช่
ไปไหนมาพาน้องไปครับ
ขอบคุณครับเป็นยังไงเนาะค่ะหนูก็ยังหนูเพิ่งมีเวลานั่งย้อนดูตัวเอง
นั่งย้อนหน่อยมั้ย
นั่ง ดูตัวเอง ถึงช่วงเพลงช้าเพราะว่าหนูไปเบิ่งหมอลำ อุ้ยมีฉากด้วย ตรงนั้นอะ ฉาก สื่อมวลชนนะ
ใช่ต้องมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเจอซีซั่นสอง
คอนเสิร์ตเล่นมาเปิดวงวันที่8ค่ะผม กินข้าวกับ แกงเขียวหวานค่ะ
กินข้าวกับคนหล่อ ผมจะไปตัดผมแล้ว
แล้วเพิ่งซื้อลิฟต์มา
มันหายไปไหนนะ อ๋อก็เป็นจังซี่วะ
มันหลุด สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะ
เมื่อคืนได้ดมฟินแหงก็เลยรอดแต่ว่า
แต่ว่าทำของหนูหายแล้ว
ม
งงั
นหายแค่ไส้ในมันใช้ได้อยู่
แมนมันหนักเฮียเนาะ
มันหักเหียต่อให้พยาบอลเห็ดหลอกไว้ซะละ เนาะ
สกายลืมเอื้อยยัง
ลืมแล้วจะมาหาข่อยเสียหลายจะซื้อมายัง
เออ พี่ขวัญพี่ชื่อว่าอะไรนะ
เอา ลืมทางมาขอนแก่นแล้วเจ้าหน่ะ จะบอกข่อยช่างไหลโยข่อยฉุนหลายแนวไหนน่ะ มารถยัง
แกบ
แล้วบาท
170
ไม่
มันไก่บ่ครับต้อง
บ่แต่ขนาดขับรถไปกลับกันผู้มือแต่เป๊คุณมาจะมาหอดมานี่ ค่าน่ะมัน ปลาไปหลายบาทแล้ว
บ่แม่นไก่เด้อ
ไปกลับกับ40เว้ย40 50เว้ย
แม่น นางฟ้าข้างหลังอย่างสวยเลย
ฟ้าไหนฮะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้หรือเปล่า
จะให้ดูไม่ได้นะคะ
ไม่ให้ดูนะคะให้ดูได้แบบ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 
แต่จะโอนเงินสดให้พี่ไหมหรือว่าโอนเงินให้พี่ใหม่เลย ว่าโอนให้พี่จ่ายผ่านแอปให้ไหมหรือว่า เราจะโอนให้พี่
ใช่ ของพี่เขาเจ้า100ของหนู130แกฝากซื้อชาเขียว2 แก้ว
กินหยังกันแซ่บบ่ กายตำบักหุ่งแซ่บมาก
กับข้าวอะไรนะ
กายตำบักหุ่งแซ่บมาก
อันนี้คืออะไรนะ
แกงเขียวหวานไง
แกงเขียวหวานชื่นชมโน่นล่าและขยันมากขอบคุณค่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรเด้อ
นัก
ซื้อบัตรช่วยพวกหนูหน่อย
ไม่สแตมไม่น่ารักสแตมน่ากลัวตีเพื่อก่อ
ก่ออะไรคะก่อเกิดสงครามหรือเปล่า
ไปตีเพื่อก่ออย่างวะก่อเพื่อตีเอาบอกตีเพื่อก่อ
ก่อเกิดสงครามหรือเปล่า
ของผมไลฟ์สดไม่ได้ครับเพราะว่า
อุ้ยขอบคุณดาวจากพี่นาง10 ดวงคร
สักายไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าสกายเน็ตช้า
บ
มาที่นี่ทีใดเน็ตช้าปะนั้น
ใช่แต่มันเน็ตช้ามากเลยเนี่ย
สกายเกิดมาเมืองเลยกันเมื่อไหร่ อยากไปให้เลย
อยากไปอยู่นะ
ไปเมืองเล่นเนี่ย
แต่ว่าสอบ
ทาอะไรอ่ะทากาวเหรอ
แมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกนางฟ้า
โอ้ดีนะ
นางฟ้าครับนางฟ้า
เห็นคลิปสกายตะบะหุงเป็นตากินได้อยู่บอกหนูเข้าห้องน้ำ3 รอบแล้วเอาดีๆ
มึงท่านได้กินเนาะ โอ้ยแซ่บมากเลยเนี่ยต้องกายหน่อยตอนที่
สวัสดีคนสวยคนหล่อเลิฟๆค่ะสวัสดีค่ะนี่แหละบอกแบบนี้มันถึกใจ
จะมาเบิดเอา
กะกล้องหลังก็ได้อยู่เด้
กองหลังป่ะ
กล้องหลังมันก็เฮ็ดได้อยู่
เยี่ยจะน้องเบิดอ่ะ
บอบ่ได้เบิร์ตตำซ้ำนี่
ตำหลายอยู่ พี่น้องอย่าลืมมาด้วยครับเปิดวงวันที่8นี่ครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อตั๋วซื้อบัตรเพื่อรุ่นรับ
ใช่ ทุกคน
iPhone 18
17คือสิลำหนาแท้พี่ อยากไป10 รอบเอามันไม่มีเวลาเห็นไหมพวกหนูทำอะไรอยู่นี่
แมนแมนแมน แมนแมนว่างมือสองมือสิไปยังหยัง
เห็นบอ แมนมุกข่อยเฮ็ดหยังอยู่
มันต้องไปเป็นสามมือพุ่นน่ะ
นี่
เราเป็นจังซี่ล่ะเราเป็นคนพันนี่
บ่รู้ส่วน
จะมาบอกข่อยฉุนข่อยช่างไหล
เป็นได้เรือแก่งอันเกาะลานเฮา เรือแก่งเกาะลาน
กินปุ๊บไปปั๊บมันต้องสั้น
แมน ข่อยตัดสินใจบ่ายโมงบวกข่อยออกบ่าย 2
ขับรถไปเนาะขับรถกูตาสวดเลย
เหนื่อยมากจริงๆขับรถช่วยเหนื่อย
ขับสอยคุยดิ
นอนครับ
นี่นอนยาวเลยนะ แต่ว่ามันกับมวนดีเนาะ
บอกเขาคือมันไปออกงานแล้วฝนตกฝนตกมันซื้อได้ไหม
เสียหายแล้วมันต้องเป็นหนาฝนแล้ว แต่มันก็มีพายุเป็นบางพื้นที่ไง
มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
ที่สม
โปรตีน ไม่ใช่แอนซิงน้องถึงนั้นเลยจ้ะ ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าหายให้เกิดสุน แก้วอะไรอ่ะ
มอภาค
มหาวิทยาลัยตะวันลาออก
หัวมอภาคไง
ทำไมมีอ่ะ
NEU 2777เอา
เอาทำไมมีอ่ะ
เฮ้ยขัดตามมาหุ้งขัดตามมาหุ้ง
เฮ้ โอ้ยขนาดคนวันแท้
ชิมชิม
ที่จะวางกัน
ชิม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 
ขนาดขาวรอแท้
ชิมชิม ชิมชิม
ไอ้รอมันจะได้เด็ก
ชิม
จิ้มอยู่จิ้มอยู่
เฮ้ย แต่อันนี้มันตกพื้นไปแล้ว ขอเก็บคุณแม่หัน
เดี๋ยวชิมให้ท่าน FC เบิ่ง
โอ้โห
ป้าก็กินข้าวใหญ่แท้
อุ้ยเสียบเข้าไป
ยัง
เนี่ย
โอ้ ไอ้กองเราเป็นคนมากินเผ็ดครับผมตำเผ็ด กองเรากินเผ็ดมาท่านใด คนนั้นคนนั้น คนนั้นคนนั้นทะเลให้เยอะคนเผ็ดหลาย
เอาคือบ่เหม็นมู่เจ้าเบิ่งให้หยัง
สวัสดีตอนแรงนะครับทุกคน ทำไมหน้าเปลี่ยนจังเลยวะ ถ้าจำทำไมหน้าเราเปลี่ยนวะ
อีหลี
หน้าเปลี่ยนแห้งเหรอ เดี๋ยวนี่
แก้วนี้สู้แก้วของบอสได้ไหม
อะไรเหรอแก้วของบอสเป็นไง
ไม่รู้
ตาที่มองไอ้เด้อไอ้มาตำให้ครูฟังเด้อ
บอเอาบอชิมแต่ตำบอแซ่บ อะไรแก้วของบอสเป็นของอะไรของพี่เบสเหรอ
อาจจะใช่
พี่เบส นั่นแถวนอนเบิ่งคลิปไปยิ้มไปเนาะ
คือสิกินอันกินกาแฟกับสีหวานจ้วยจ้วยเนาะใส่แก้วน่ะ กินน้ำบักนาวกับสีหวานว่าซั่นเนาะ ทำยายไปเลย
แซ่บเลย
เอามันคืออะไรมันคือโฟม
ฟินฟินาเล่ ท่านจะอุปกรณ์เสียหายแล้ว มันมีแต่งามๆเลย
หลายบาทอยู่
งามเนาะ
หลายบาทนิดนึง มันจะ
มันบักเกาไหมมันบอกคือแบบ
ใบละ9,500แก้วแล้วนะ
อันนี้
ฟรี
ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ อันนี้แก้วฟรีครับอันนี้มีมูลค่าครับ ย้อนอย่างที่ไปเป็นนั่น กรรมการ
กรรมการ
เป็นกรรมการเลือกยาวเดียนวันนี้
เดี๋ยวเบิ่งอันตัดสินน้ำเพิ่นก็บ่เป็นเต็ม
ผู้ใดมองหน้าผู้ใดมองหน้าให้เต็มสิบ ผู้ใดงามเลยหรอวะ ฝนตกมากระเซาครับ ฝนตกพอหินตอนเนี้ย กำลังแจ้งออกนะครับทุกคน กำลังสว่างออกแล้ว แม่รีดผ้าค่ะเลยกดเม้นไม่ได้
อ๋อครับผ
คุยจ้า
ม แค่มากินข้าวไปตาแสบ แก้วของแบรนด์เจนนี่แบ็คพิงค์
ดีๆนะ โอ้โหจัดดอก พูดอะไรเจนนี่อ๋อเจนนี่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 
เจนนี่ซีโฟ
แบ็คพิง อ๋อ ผู้ใด เฮ้ย อย่าง
1,000 ใบในไทย
ครับ อันนั้นเป็นยังกับแก้วตอนนี้ <laughs> มันจะใช้กินน้ำมือซื้อ มันคือแพงไหน
เนาะ ไม่มันเป็นแบรนด์ไง
เหรอ
คนประวัติบ่ดีไปได้เลย
นี่อย่าง เพราะเยกล่องแล้วเป็นอย่าง
ใหญ่ไปบอกพานอะไรสดนะพี่กองเจ้าหญิงเน่าเลยนะ
อืม อืม จึงเป็นจึงอ่ะ
แมน กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องคอยสิขายพญากองมานี่กดไลค์กดแชร์ไปคอยสิเผาพญากองมานี่ แก้วของแบรนด์เจนนี่แบ็คพิงครับครับรู้จักแล้วเจนนี่กับลิซ่านั่นบอก ที่งานแบบพิง Let's kill is love แบบเย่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  อย่างเก่าปัญหา
จ้า ฝนตกอยู่เด้อค่ะ แมน
ไม่ดูแล้ว
เพราะยังกล้องตำแล้วเหรอโอ้เจ้าสิปาบัก
เอาแต่เส้นบางคงกับพ่ออย่าเอาเส้นผม เอานี่ ต้องใส่อารมณ์ค้างแต่เมื่อคืนพี่น้อง อารมณ์ค้างแต่เมื่อคืน อารมณ์ค้างเมื่อคืนครับ พออาจารย์
พาไปเอานี่นะ
ไปอ่ะ
พอยีชิ้นจังเอารถไฟไป
ไปอ่ะ
เอามิ
ฮะ
เอามิ
อยู่ไหน
พระ
พระ
เออเหยียบไปเขาเดี๋ยวมันคือบ่ได้ซ่อมแล้วเนาะมันคือมาทัน ไม่ใช่อันไม่ใช่ จังเอารถไฟไปเอาชาติ
ไปจังพี่เราจะไปเอาไปยัง
เอาชาติ
อ๋อ
ถ้าจะบังหู ทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อจ้า พี่ผู้สวัสดีค่ะ
ค่ะลูกสาวเป็นยังไงคอนเสิร์ตเมื่อคืนไม่ได้ไป
สนุกมาก
กลัวน็อกซีนีมา
มีแก้วไหม อะไรนะ
แก้วนี้ก็ได้ กลัวน็อกซีนีมา
สุดยอดมากค่ะยาดม แล้วเอายาดมไปเปิดประมูลแหมได้
เออเก่งมาก
เอายาดมไปเปิดประมูลได้ตลับละ400แต่ว่าต้นทุน79 บาท
รถกระบะเนาะ
เร็ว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 เฮ็ดดีๆ โอ้ยสูพ่อข้าแม่
ค่อยมาโซ่โลด